สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
แม่ติ๋มมากิน
แม่สุภาพสาวน้อยเพชรลำเพลิน
ก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าแหละพี่น้องร้านเจ
มันถึงจะใช่
เจ๊โตจ้าจ้า
โตเนาะ เจ๊โตที่อร่อยที่สุดนะคะ อยู่ในเมืองพัทยาค่ะ
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
ขนาดว่า4 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยังแบบคนก็ยังแบบ
คนมากิน
มากินเรื่อยๆ
ก็ยังกินอยู่จ้ามากินเรื่อย
แต่ว่าคันช่วงเที่ยงนี่คือโต๊ะนี่บ่ว่างเลยพี่น้องเบิ่งโต๊ะ สุดยอดมาก
พี่น้อง
ครับผม
มากับคุณแม่สุภาพค่ะสวัสดีป้าอำนาจ
น้อยเพชรลำเพลิน
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
ด้วยนะคะแล้วก็
แม่สุภาพสาวน้อยเพชรลำเพลิน
ป๋ามด อยู่ยาว ลำเพลิน Official ฝากช่องเพิ่นนำแหน่เด้อคนติดตามหลายๆเนี่ยติดตามมา
ให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้คุณแม่
ป๋ามดลำเพลิน Official อยู่ยาวอยู่ยาว แม่นบ่บ่ถูกบ่
นำเลยเด้อค่ะเด้อช่องสาวแม่
ๆแม่นค่ะ
เนี่ยแม่
สุภาพ
ปลา
อันนี้
สุภาพ
มดอยู่ย
ก็หนังสือสาย
แม่สุภา
า
ใย
พสาวน้อยเพชรลำเพลิน
ว
ได้ไหมแม่ครับ
ขอบคุณ
กดเข้าแล้วกดออกนะแม่
ลูกสาวเนาะทั้งป๋ามดนำล่ะหมองอยู่หมองเซาเอา
กดเข้ากดตลอดเลย
ค่ะแม่
แม่ติ๋มมานำตลอดเลย
ใช่ กดติดตามด้วยดีกด
กดติดตาม
แม่ติ๋มไม่มี
ติดตาม
ด้วยครับ
เพื่อนต้องเอาแม่ติ๋มมาด้วย
ไม่มี
ไม่ใช่กดออกพี่กด
ตลอด
ครับผม
ขอบคุณหลายๆให้
ติดตาม
ครับผม
เจริญรุ่งเรือง
อ่าขอบคุณค่
โอเค
ซื้อ
โอเค
ะ
ลอตเตอรี่ว่างหันก็ให้ถูกรางวัลที่
เรียบร้อยครับผม
ว้า
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
หนึ่งเด้ อ
สาธุถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่โอ้ยพาแม่
โอเคค่ะ
เพิ่นซื้อ
ติ๋ม
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เที่ยวแล้ว
คลิปหน้า
ว่าเหลือใบเดียวแม่นบ่เหลือ
มากันใหม่ว่า
ครับ
ใบเดียวติ
แม่นจ้าเหลือใบเดียว
รับประทานอาหารแล้วสิ
ซื้อใบตรงๆ
ความ
ตัวใดก่อน
เลย
คุณแม่จะไปใส่แน่มือนี้
มาซื้อ 935นะ
เอาโปรดติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ
935
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโพด
ครับ
เรียกรถทัวร์มันบ่
โพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
แม่นค่ะก็เห็น
ครับผม
พันนะ
อยู่
ครับนะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ
นั่นเลยครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่สุภาพ
เอาวันนี้เอา
ป้ามดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินหมดกี่ชามค้ะเอาอีกแล้วก็คนดังไง
เอาอีกแล ว ให้ป่ามดเป็นพระเอกอีกแล้ว
ก็คนดังไง
ให้ป่ามดเป็นพระเอกอีกแล้วแต่ป่ามดถ่ายใครไม่มีใครค่อยดูเลยแต่คนอื่นถ่ายป่ามด
เขา
ป่ามดคนดูเยอะเพราะว่าป่ามดถ่ายไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งต้องศึกษาเยอะ ว่าไงครับแม่ติ๋มวันนี้แต่งตัวสวยเหลือเกิน
พี่มดก็แต่งตัวหล่อเหมือนกันแหละ
ไม่แล้วหัวใจยังว่างเปล่าแต่งตัวสวยขนาดอ๋อว่างก็ไปหาเอาแล้วกันนะ
ว่างค่ะว่าง <laughs>
<laughs> ไปหาเติมเต็มให้มันเรียบร้อย
เออว่างว่างว่าง
หัวใจป่ามดก็ ไม่ว่างเหมือนกันหัวใจป่ามดก็คือไม่ว่าง
ทำไมอ่ะ หัวใจเอาไปไหนอ่ะ
หัวใจฝากแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพ้ง
โอ ย
ครับผม
เขาเรียกว่าปลามดนี่ปากหวานเหมือนพระเอกลิเกเลยเขาบอก
ครับผม โอ้โหมันก็
พี่น้องเราบอกเป็น
พูดด้วยความรู้สึกนะแล้วก็คิดดีทำดี
คนติดตามในช่องเราก็เร็วกว่าแม่ติ๋มอีกแม่ติ๋มเนี่ย
จะมาเร็วได้ไงแม่ติ๋มหมื่นกว่าแล้วผมยังเพิ่งหมื่นต้นแม่ติ๋มก็ไปไกลแล้วแม่ติ๋มก็พูดดีด้วย
ไม่หมายความว่า
พี่มดทำไม่ถึง
แม่ติ๋ มพูดดีแล้วแม่ติ๋มพูดช้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วแบบจังหวะอะไรเนี่ยโอ้โหใช้ได้ผมเข้าไปดูแล้วผมก็ศึกษาคลิปของทุกคนนะ
ใช่ไหม
ไปศึกษาโน่นศึกษานี่เก่งหลายคน มือ YouTube เนี่ย แล้วก็ แฟนคลับ FC เขาให้ความโอบอ้อมอารีกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะผู้บริหารบอกหนุ่มโจยงมนินนี่ถือว่า
คลิปสิ
เป็นเขาหนุ่มโจก็จะใช้ความคิดตลอดนะคิดความโน่นคิดนี่คิดนี่ อะไรโอเคเลย
คลิปสิ ดังไปนานหรือว่าสิถอยหลังก็ อยู่กับพี่น้อง FC นี่ล่ะให้กำลังใจเนาะ
ครับ สวัสดีครับของผมอ่ะตอนแรกคนดูก็เยอะนะอันนี้ต้องฝากช่องแม่ติ๋มด้วยคนดูเยอะแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะ แล้วบางทีแล้วก็เดี๋ยวนี้หายไปหมดเลยก็มีมานิดหน่อย
ค่ะ
ก็คือที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็พยายามจะตอบแล้วก็กด ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แฟนคลับ FC ที่ ติชมมาด้วยความเคารพเลยน้อมรับด้วยใจน้อมรับด้วยความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่คอมเมนต์มาผมถือว่า ให้ความรู้ผม ใ
ค่ะ
ห้ความคิดของผม พัฒนาในการเป็นยูทูบเบอร์คนต่อไปก็ฝากช่องแม่ติ๋มด้วยแล้วกันนะครับว่า ผมเพิ่งทำใหม่ๆอาจจะ ยังไม่ค่อยเก่งหรือว่า
ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
ก็หมื่นต้นๆครับแม่ติ๋มหมื่นต้นๆครับถึงแล้วแม่ติ๋ม
ป๋ามด เอาถึงแล้วเหรอ ป๊าดคือเร็วแท้
ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ
อืม
ผมนี่ก็ยังศึกษาเยอะแต่ ดีใจมากๆที่ได้รับ ความเมตตาความจริงใจ ได้รับความอบอ้อมอารีจากแฟนคลับเพชรบ้านแพงเรายืนตรงนี้ได้ต้องขอบคุณแม่สุภาพ แล้วก็บอสโจ
แม่เฮา
แล้วก็ซอนุชที่ให้ผมเปิดช่อง ได้ศึกษา ยูทูบเบอร์ ของสาวน้อยแฟนคลับสาวน้อย ครับผมด้วยความเคารพครับผมสวัสดีครับ ช่องแม่ติ๋มนะฮะแค่นี้นะครับผมแม่ติ๋ม
ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ให้อีแม่เฮาเรากิน
ครับ
เราบ่กินเนื้อแล้วก็เนื้อหมู
ว่ากินเนื้อหมูเนื้อวัวค่ะ
ไม่กินสัตว์ใหญ่นะคะแม่กินแตะไก่กับไข่
ไม่กินสัตว์ใหญ่นะคะคุณแม่ก็กิน
กับตำบักหุ่งอันนี้แนวกินอีแม่เฮา
ตำบักหุ่งบักหอยอาหารหลักคือตำบักหุ่ง
ป่นมื้อนั้นแม่ติ๋มกลับห้องแม่ติ๋มก็เฮ็ดป่นมาให้อีแม่เฮา
ปน ค่ะ
แม่สิไปไสต่อคะนี่
ตอนนี้คุณแม่จะไปที่งานเลยค่ะ
ไปงานไปเบิ่งเด็กน้อยเนาะ
ค่ะไปดูเด็กไปดูแลเขาว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไง
อ๋ออันนี้คื
ก็ไปที่งานเลย
อแม่วงของเฮานะคะพี่น้อง นี่ล่ะความเป็นห่วงเป็นใยก็ส่ำแม่เป็นห่วงลูกอะเนาะว่าอยู่กินจั่งใดก็แม่เฮาก็
ค่ะ ค่ะ ต้องไปดูเขาว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไงดูแลเขา คุณแม่ก็ยังไม่รู้ว่า <coughs> ยังไง เขาได้กินเอ็มน้ำสำราญบ่
ค่ะ
กินข้าวกินน้ำ ฟังหม่องพักหม่องเศร้าหม่องนอนหม่องอยู่ก็จักสิจังใดเนาะ
แม่นอยู่แม่
ก็ต้องออกไปดูแลเขาอะธรรมดา เป็นหัวหน้าจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นแม่เขามันก็ห่วงลูกๆทุกคนนั่นแหละ บ่ว่าอยู่ไส
แม่น
ลูกน้อยลูกหลายลูกน้อยลูกใหญ่ก็ต้องไปต้องเบิ่งต้องแยงเขาคือเก่าคำว่าเป็นลูกเป็นแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจั่ง ติดต่อ ติดตามเบิ่งว่าเป็นจั่งใดคุณแม่ความเคลื่อนไหวแล้วก็ นี่ล่ะทีมงาน บัดนี้ก็สิพากันไปจั่งใดสิเมือ
ช่องแม่นี่ยังช่องเก่าบ่ช่อง
ช่องแม่สุภาพสาวน้อยเพชรลำเพลินช่องใหม่ค่ะไม่ใช่ครัวลำเพลินนะ
ใหม่ อันเก่าชื่อหยัง
ไม่ใช่แม่สุภาพลำเพลินนะ
อ๋อ
อันนี้คุณแม่เปลี่ยนใหม่อีกแล้วเป็นช่องที่3แล้วตอนนี้
อ๋อมัน
ช่องแรกน่ะเขายังกู้คืนไม่ได้เลย
อ้าวบ่
ใช่ใช่คนติดตามเกือบแสนแล้วอ่ะ
ป๊าดเสียดาย
ของคุณแม่น่ะ คนติดตามเกือบแสนแล้วนะแต่ตอนนี้อ่ะเขากู้คืนยังไม่ได้เลย ไม่รู้มันเป็นยังไงก็ไม่ทราบ ตอนนี้คือทำช่องใหม่คุณแม่สุภาพสาวน้อยเพชรลำเพลินกดให้แม่หน่อย
ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่แม่ตอนนี้
ฮะ
ที่แม่เฮ็ดช่องใหม่
คนติดตามยังประมาณ 5-6 พันนี่แหละเพิ่งทำแหม
ใครแม่
ไป พูดแล้วก็ไป
ไปค่ะ
เดินทาง
ครับ
น้อง
ครับพี่โต เดี๋ยวกินใหม่เดี๋ยวมากินใหม่วันหลังมากินใหม่ I love you เจโต
สายใย มดสียาว
นะครับป๋ามดอยู่ยาวครับผม
ยา
อยู่ยาว
อร่อยไหมคะก๋วยเตี๋ยว
ก็องค์นี้กินแบบ
มาเรามากินไม่เคยผิดหวังเลยเนาะพี่มดเนาะ
ก็อร่อยใช้ได้เลยก๋วยเตี๋ยวเขาสุดยอดอยู่แล้ว ครับผม แม่ไปโน่นเลยครับแม่
ค่ะไปที่งานเลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมอาจจะไปถ่ายคลิปที่งานสักแป๊บนึง
ค่ะ
ครับแม่ครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นแม่สวัสดีครับแม่ครับผม
แม่โชคดีค่ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ไป
อีแม่เฮาเราสิไปเบิ่งเด็กน้อยไปเบิ่งลูกเต้า
เดินทางตลอดปลอดภัยเดี๋ยวรอป๋าอำนาจเข้าห้องน้ำก่อน
จ้ะ <laughs> ส่งหลุดตูดแล้ว กางเกงหลุดตูดน่ะ <laughs>
จะถ่ายดิ
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายประจำแม่จุดบอดของผมเนี่ย
มาอ้าว
เดี๋ยวจะไม่ให้คลิปแล้วนะห้ามถ่ายเดี๋ยวจะ
ดีแล้ว
ถ่ายตี
ดีแล้ววันนั้นพี่มดปวด
นะ
ปวดอื้อน่ะไม่ถ่ายเอา
เออใช่
เสียดายมากเลยถ้าถ่ายนี่ดังเลย
นะ
<laughs>
สุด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 คน
โอ้ เห็นแต่หัวเหลี่ยมมาบๆอยู่พี่น้อง
โอ้ยกระโปรงเปิด
<laughs> อันกำลังขึ้นรถนะคะ
เห็นดากซะเนอกระโปรงเปิด
อ่ะ คุณตายาย อีกสักหน่อยลืมใส่หัวคลิปเนี่ยทำไงกดตรงนี้ปัง
เอ้ยไปไหนต่อ
ครับ เดี๋ยวไปส่งนี้ก่อนนะได้ใส่หัวคลิปหน่อยดิ
ไปส่งที่ไหนอะ
ส่งที่ไอ้แน่พญาเหนือ วางยังจ้าแม่ติ๋ม
พัทยาเหนือ
อ้าว
ฝากช่องแม่ติ๋มด้วยนะครับแฟนคลับ FC ครับผม
แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ด้วยความเคารพ
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official วันนี้ก็
เอาพี่น้อง
อยู่ที่พัทยานะครับผม
พี่มดคือแบบว่าป๋ามดหรือพี่มดของเราอยู่ยาวนั่นน่ะ
วอนแฟนวอนแฟน ไม่วอนแฟนดีให้แฟนเข้าใจไง
คืนนี้ก็
เพิ่นกำลังอ้อน
วอนแฟน
ไปเจอ
FC
ไม่ใช่ว่าอ้อนหรอกก็ไอ้พูดความจริงวอน
ดาราดัง
พูดความจริงนั่นแหละ
แฟน ครับ
มาเยี่ยมเวทีสาวน้อยเพชร
ถ้าให้แม่ติ๋ม
เขาเรียกว่าพูดความใน
บ้านแพง
แบบว่า
ใจ
ความ
ของเรา
ความในใจเรา
ในใจ
อยากจะระบาย
น่ะเนาะ
คุยได้ถ่ายคลิป
ถ้าให้แม่ติ๋มเว้าคนเดียวจั่งซี้แม่ติ๋มบอกตรงๆเลยว่าเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งพี่น้อง
จะมีหลายคลิปที่พี่อีทเขา
แต่เนี่ยป๋ามดของเรานี่คือเพิ่นเว้าเก่งเว้าเป็น
มีน้ำจิตน้ำใจ ลงช่องผมเพราะว่าช่องผม
เป็นคนที่เว้า
ตอนแรกคนดูเยอะเหมือนกันตอนนี้ก็
ไม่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 
แบบ
อ่า
ไมค์ไม่ค่อยดัง
พูดน่าฟังอ่ะ
ก็เลยไปซื้อไมค์วันนี้ก็ไปซื้อไมค์มา
ไม่ได้พูดไปเรื่อยคือพูดน่าฟัง
เมื่อวานไปซื้อไมค์มาก็โอเค
ครับ
ไม่อ่ะเท่าไหร่อ่ะพี่มด
ก็ อาจจะ
ไม่ก็พูดตรงนะ
ดังไม่ดังไม่รู้เมื่อก่อนนี้คอมเมนต์เยอะ
ไม่ราคา
คลิปไม่ค่อยมีเลย
เออ
6,000กว่าไอ้หูฟังไอ้นั่น
โอ้สุดยอด
แฟนคลับ FC ก็หายไปหมดเลย
อีกประมาณ 7,000 นะ
สุดยอดมาก
มีคอมเมนต์อยู่สองสามคอมเมนต์
7,000ก็ผมมี ผมก็ต้องผ่อนสายใยเขาสองงวด
เราก็ต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นมาพัฒนาตัวเอง
สองงวด งานสายใยก็คุณสายใยเขาออกให้ก่อน
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ป๋ามดอยู่ยาวยังใหม่อยู่กับ ยูทูบเบอร์
เราก็พัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ
จะลงคลิปลงอะไร
ค่อยๆเป็นค่อยไปครับแฟนคลับ FC ครับ
แบบว่า FC เพิ่นติชมมาว่าเสียงเบา
ที่ คอมเมนต์มา
อ่า
เราก็ไปซื้อไมค์มาเด้พี่น้อง
หรือว่าติชมมา
อ่า
ป๋ามดน้อมรับด้วยความเคารพอย่าง
อันคอยกดติดตามกด
เพราะว่ามันเป็นการ
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป๋ามดอยู่
ครับผม
ให้ข้อดีข้อเสีย
ยาวลำเพลิน Official นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากนำแหน่แต่ว่า
ครับผม ครับขอบคุณมากครับแม่ติ๋ม
แฟนคลับ FC ของสาวน้อยนะครับผม
เพิ่นหัวตาไทย
คือผมก็ตั้งใจทำตอนแรกลงช่องมันก็
พี่มดถ่ายมาได้โดนปานใดแล้วเนี่ย
ยัง
ก็ได้มา
ถึงอาทิตย์หรือยัง
8 วันแล้ว8 วันแล้วกับ8
8 วันเนาะ
วัน
อะไร
8วันตอนนี้มีคนติดตามหมื่น
ใช้คำว่ายังไม่
ประ
กว่าแล้วพี่น้อง
หมื่นต้นๆอยู่
สำเร็จ
เออ
เท่าไหร่ในการเป็นยูทูบเบอร์
ครับผม
ก็รู้สึกว่าเร็วเร็วบักคัก
โอเคครับผม แม่ติ๋มนะ
แล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะ
ครับ
คลิปสิดีสิดันขึ้นไปได้ก็ย้อน FC สาวน้อย FC สุหมองสุแจ
ครับ ครับ ครับแม่ติ๋มครับขอบคุณมากครับแม่ติ๋ม
อันใดดีบ่ดีก็ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออติชม
โอ้เราไปของเน่า
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมไปที่โน่นก่อนแล้วกันแม่ตีไป
แม่สุภาก็สิไปงาน
ไป
มันอยู่ตรงไหนล่ะเราไม่รู้
ไปพี่ไปพี่ไปเองไปก็ไปดิพี่รู้ไง
อ๋อรู้อยู่
ก็ไปดิเออไป
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
ครับ
จ้า
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จ้ากระสันหนูไปก่อนนะแม่เด้อ
ในช่องติ๋มลำเพลิน ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย